แล้วเผาอะไรเนี่ยท่านเนี่ย มาทำเกี่ยวอะไรเรื่องอะไรสารคดี ไว้หน่อยดิ สี่เจ็ด
ไอ้ตรงเนี้ย เราดูยังไงว่ามันเป็นของจริงของปลอม
เนี่ย
อ่ะอันนี้คือของ
นี่ของแท้ดิ
อันนี้ของแท้
อืมเอ้ย ไม่ต้องออกหน้าหรอก เนี่ย เห็นปะเห็นลายปะ
อ๋อ ลายตรงไหน
ลายน้ำเนี่ย ในนี้มันไม่มี
ไม่นี่ไม่มี
มันก็พยายามทำให้มีแต่มันไม่เหมือน
ต้องมองทะลุกระดาษ
ก็ต้องมองให้ทะลุเหมือนแบงค์นั่นแหละ มองเข้าไปข้างในอะค่ะ
เขาไม่เห็นหรอกต้องส่องไปทางนู่นแสงสว่าง
เห็นปะเออ แต่อันนี้มันจะไม่ มันมี มันพยายามทำให้เหมือน
นี่ถ้าเกิดของของพี่พี่ไปรับมาอย่างเงี้ย รู้เลยใช่ไหมฮะ ว่าอันไหน
อุ้ย
ไม่ใช่
ของของ
อันนี้ซื้อโต๊ะใหญ่
ไม่ใช่เอาปลอมมาขึ้น
อันนี้ปลอมมาขึ้น
ใช่อันนี้คือปลอมปลอมมาขึ้น แต่คราวนี้เราเรารู้เลยว่า
เขาไม่ได้ปลอมมาขายปลอมมาขายยังไม่เห็นไง อยากเห็นเอามาให้ดูหน่อย
ปลอมมาขายยังไม่เคยเห็น
อันนี้อ๋ออันนี้คือปลอมมาขึ้นมาขึ้นเงิน
ใช่ไอ้ปลอมมาขายเพิ่งเคยได้ยิน
อันนี้พอพอเห็นปุ๊บนี่รู้เลยว่า ตัวเนี้ยเป็นของปลอม
ไม่เห็นหรอก
ก็
ต้องมีอุปกรณ์ช่วย
นะฮะ
ต้องส่องกล้อง อันนี้ดูตาเปล่าก็ได้ step หนึ่ง แต่ก็ยังไม่มั่นใจ เพราะก็ยังเหมือนอยู่เห็นปะมันยังมีเห็นปะมันยังมีลายทำขึ้นมาเห็นปะนี่เห็นปะ
อ๋อนี่
เออนี่เห็นปะดำๆเห็นปะ
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ ลายคล้าย ๆ ของจริง
เออเหมือนเลยแหละเนี่ยเห็นปะมันก็ยังมีเห็นปะ
แต่เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษถ้าเกิดเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย คล้ายกัน
จับไม่รู้หรอก
อืม
เวลามันมาใบเดียว มันก็เหมือนกันหมดนี่เหมือนกันหมด
อันนี้คือเราส่งไปที่กองสลากแล้ว
ใช่ นี่ผ่านมาแล้วไง
หลังจากที่ส่งเข้าปุ๊บเขามีการประทับตา
เออ ก็ตีรูไปแล้ว
ตรงนี้จะมีการประทับตาว่าอ่า มาจากการพิสูจน์แล้วจากกองสลาก
เออผ่านกองพิสูจน์หลักฐานมาแล้ว
อันนี้ก็คือของพี่เก็บไว้เป็นตัวอย่าง
ใช่
เก็บไว้ศึกษา
เก็บไว้ศึกษาดู
เธอต้องศึกษา ไม่งั้นโดนมันหลอก
แต่ก็
โดนเหมือนเดิม
ก็โดน โดนมาจนแบบรู้
อืม โดนบ่อยไหมครับอย่างนี้
อ๋อ ไม่ค่อยอะ เพราะเราดูออก
อ๋อครับขอบคุณครับที่เขาเอามาหลอกให้เราเนี้ย มีวิธีการไงพี่ที่ ที่
ก็หลากหลายนะ บางทีก็มีหน้าม้ามา
ครับ
มาลาดเรา มาก่อนเสร็จแล้วก็ตามมา มาขึ้นเงินเหมือนกัน คนเนี้ยก็จะเป็นตัวป่วน อีกคนนึงเนี่ย จะเป็นตัวตัวตัวขึ้นเงิน แบบไม่ให้เราแบบ เพ่งเล็งไอ้หวยเนี่ย ไม่มีเวลามาดูทางนี้ก็แบบชวน ชวนซื้อ เอ่อถามนู่นถามนี่ไง คนนี้ก็ขึ้นตังเงี้ยสองบางทีไม่มีเวลาดู อ่าขึ้นก็จะโดนรูปนี้แหละ
อ๋อคือของพี่คือช่วงชุลมุนเอามาให้เราไปขึ้นเงินให้
ใช่ มันมาหลายรูปแบบ
ครับ
บางทีมาแบบ เขาจ้างมา เห็นเขาว่านะ จ้างคนเนี้ยให้เอาไปขึ้นที เพราะว่าคนรับหน้าเสือก็คือคนนั้นแหละ
อืม
ถ้าโดนจับได้
ครับ
นั่นแหละ มันก็มีหลายรูปแบบ